อ่าครับสวัสดีครับผม <coughs> ช่วงนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ สินค้าร้านผม ก็เตรียมของอยู่ครับผมก็ส่งรอบเช้าวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์นะครับ ก็ ของที่ร้านก็มีเยอะนะครับ อันนี้อยู่บ้าน ก็ มาเตรียมของนะครับ ก็ไม่ต้องสั่งนะที่ร้านผมนี่เน้นของเยอะ ไม่ต้องสั่งทำไม่ต้องสั่งอะไรยกยกเว้นนะครับ คือลูกค้า บางทีก็ของหมดก็ผมจะบอกว่าของมาวันไหนนะครับ แต่แต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่คือ สั่งไว้เยอะครับไม่ไม่ต้องสั่งนะ มาคือมาเป็นร้อยร้อยชุดนะครับ มาเป็นร้อยชุด ก็นกอีลุ่มก็มีครับผมนกอีลุ่มนกกวักนกนกกวักนกหุ้มหุ้มพลาสติกอยู่นะครับ อยู่ด้านหน้านู้นเลยครับ แล้วก็ลำโพงทางด้านโน้นนะครับลำโพง แล้วก็ของที่จะส่งวันนี้ก็ ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี่ครับ กล่อง ดี กล่อง บี กล่องจอจานนะครับ ถ้ากล่องจอจานนี่ผมจะใส่ของนกอีลุ่มนะครับ คือกลัวมันหัก มันจะ แข็งกว่านะครับ ถ้าอันนี้ก็ใส่แบบนกกวัก ที่ดักอย่างเดียวก็ได้ครับผม อ่า ก็ อุปกรณ์ก็มีสามแบบนะครับ อ่าถ้าของไก่นี้ผมแนะนำ แบบบ่วงเดียวกับบ่วง ผีเสื้อนะครับ แบบแขวนไม่ดี สองอย่างแล้วก็ เมื่อกี้ของของไก่นะ อันนี้ของอีลุ่มอีลุ่ม แขวนอ่าผีเสื้อใช้ดีเหมือนกัน อ่าแบบเดี่ยวก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ผมบอกไม่ถูกนะครับ คือมันโดนนะครับ โดนทั้งคู่อยู่ที่เราชอบและก็สภาพพื้นที่ ถ้าแบบผีเสื้อนะครับ เน้นความเร็ว มันแค่สิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับ สิบห้าหลักสามสิบบ่วงหกร้อยเจ็ดสิบรวมค่าส่ง ก็สิบห้าหลักก็ปักเร็วนะ แต่ว่ามันยาวเท่ากันกับบ่วงเดียวนะครับ ปักเร็ว เน้นเร็วนะครับ ถ้าไก่ก็ปัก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 ก็ไปซ่อนได้เลย ใครชอบที่คืนเดียวก็ได้ครับผม เร็วเหมือนกันครับผม อันนี้เป็นคืนทางก็ได้ คืนชนก็ได้ครับผม อันนี้เป็นสำหรับถ้าไก่ก็เป็นขึ้น ขึ้นตีนะครับ ขึ้นชน ขึ้นผีเสื้อนะครับ ราคาอันนี้ก็อยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบรวมค่าส่ง ก็ พร้อมรังเก็บนะครับ พร้อมรังเก็บสองข้างเลย พร้อมรังเก็บสองข้างเลยครับผม แล้วก็ระบบตัวล็อกนะครับ ระบบตัวล็อก ติดขาไก่ก็เสร็จครับผม ไม่รูดออก แล้วก็ แบบบ่วงเดี่ยวนะครับ ยี่สิบห้าหลัก หกร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งนะครับ ระบบตัวล็อกเหมือนกัน แล้วก็ห่วงจะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็รังเก็บก็สีสัน ใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็การพันหลักนะครับ คือ พันหลักก็จะจะไม่เป็นเกลียวนะครับ คือเกลียวนี่คือเหมือนเหมือน อ่า มันมันปืนนะครับ มันปืน ข้างในของ ลำกล้อง มันจะเป็นเกลียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เรียบนะครับ ถ้าเป็นเกลียวมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อย เจริญหูเจริญตาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็งานละเอียดนะครับ แล้วก็อันนี้ของไก่ก็ใช้ใช้สองแบบนี้นะครับ ของไก่ใช้สองแบบนี้ แล้วก็ถ้า ถ้าของนก นกอีลุ่ม ก็สองแบบนี้นะครับ ที่ใช้ดี สองแบบ แต่ นกอีลุ่มขึ้นแขวน ใช้ได้ครับผม แต่ว่าไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีคือนกอีลุ่มมันตัวยืนใช้ขึ้นแขวนมันมันไม่ไม่ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะ ผมแนะนำแบบ แบบเดี่ยวกับแบบผีเสื้อนะ อ่า แล้วก็ถ้า ถ้าของนกกวักก็ สามแบบเลยครับครับผม สามแบบนี้เลย สามแบบนี้เลยครับผม ใช้ดีของนกกวัก ขึ้นแขวนก็สามสิบบ่วงห้าร้อยห้าสิบรวมค่าส่งนะครับ อันนี้ไม่มีตัวล็อกนะครับ รังเก็บก็สีสันนะครับ ผ่านไปครับผม แล้วก็ลำโพงครับผม ลำโพงก็เป็นแบบบลูทูธนะครับ อ่าเป็นสีดำสนิทนะครับดำหมดนะครับ ถ้าเป็นลายลายไม่ค่อยสวย ก็อันนี้จะจะจะแบตจะอึดกว่านะครับ ราคาก็จะแพงกว่าแบบลายลายนะครับ โอเค ส่วน memory ก็ มีขายนะครับ แยกขายก็ได้ซื้อครบชุดก็ได้ครับผม เมมสี่กิก ใส่เสียงนกกวัก ถ้าจะเอาเสียงนกกวักอย่างเดียวก็ได้ ถ้าจะเอาเสียงอีลุ่มอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะรวมกันก็ได้ แต่ว่า พอเราไปต่อมันจะมั่วนิดนึงครับผม แต่ถ้าอยากได้ก็ผมใส่ได้ครับผม อ่า พอเราไปต่อก็มันจะมั่วนะ ผมลองมาแล้ว แต่ว่าถ้าจะได้ก็ถ้าเล่นเล่นเล่นลำโพงเป็นเล่นขยายเสียงเป็นก็ได้ครับผม อ่า แล้วก็นกอีลุ่ม ก็มีครับผม แล้วก็ของนกนกกวักก็มามาเยอะนะครับ แล้วก็ลำโพง ลำโพงทางด้านนี้นะครับ นกกวักทางด้านนี้ อีลุ่มทางด้านนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูของที่จะส่งวันนี้กันนะครับ ถ้าเป็นคลื่นอย่างเดียวผมจะใส่ซองไว้นะครับ อาจจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าส่ง อันนี้ก็ ยุทธพงศ์ ราชบุรีนะครับ อันนี้ก็เกรียงไกร ชลบุรี ถ้าเป็นถ้าเป็นสาย เอ็น อะไรที่ที่ใส่ซองได้ก็ผมจะใส่ซองนะครับ ถ้าเป็นตัวนกผมจะใส่ลังไว้สกลนครนะครับ อำเภอ อำเภอวาน วารนิวาสนะครับ วารนิวาส อันนี้ก็จะเป็นสตูลภาคใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกทมเขตสายไหมนะครับรัศมี ซอยร่วมใจเขตสายไหม อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น คลองขุงกำแพงเพชรนะครับ คุณ คุณดุรงนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นหลังนะครับหลัง ส่งวันนี้ก็เท่านี้ครับผม ก็อันนี้ก็ อดิศักดิ์นะครับ พระนครศรีอยุธยาคือเขาสั่งเป็นชุดพร้อมต่อของนกกวักนะครับแต่ว่า ถ้าชุดพร้อมต่อผมจะเขียนว่าห้ามโยนทับนะครับคือว่าไปเสียหายอะไรถ้าเสียหายผมจะประกันครับผมส่งใหม่ อ่า อันนี้ก็ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับลำลูกกาครับผมปทุมธานี อันนี้ชุดพร้อมต่อนกกวักนะครับ อันนี้ของลิลุ่มผมถ้าชุดพร้อมต่อผมจะใส่ในลังนะครับ มันจะแข็งกว่าลังลังกระดาษ อันนี้สมุทรปราการครับผมอำเภอบางพลี ด้านใต้อีกอันคือ พิษณุโลก ส่งทั่วไทยครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น นกอีลุ่มอันนั้น นกกวักนะครับส่วนตัวนั้นลำโพงนะครับ แล้วก็เรามาดูที่ดักกันนะครับเพิ่ง ผมจะแยกโซนไว้นะครับคือเพิ่ง ของเพิ่งมาเมื่อวานครับผม อันนี้ผมจะแยกโซนครับผมเป็นคลื่นผีเสื้อของนกกวัก ผมจะแยกเป็นของผีเสื้อของนกกวักนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ ก็ของมีเยอะไม่ต้องสั่งนะครับ อ่าคลื่นผีเสื้อมาไม่เยอะเท่าไหร่คือ อันนี้ของนกกวักนะครับ เยอะๆครับผมของนกกวัก ของนกกวักมาเยอะนะครับ แบบบวงบวงเดียว อันนี้ของนกกวักผมจะแยกโซนไว้นะครับอันนี้ของอีลุ่มนะครับ อีลุ่มนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ อ่าอีลุ่ม สีเขียวก็มีครับผม เพิ่งมาแล้วก็อันนี้ของอีลุ่มแบบผีเสื้อนะครับ แบบผีเสื้อ แล้วก็ขึ้นแขวน ขึ้นแขวนก็ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ขึ้นแขวน แล้วก็รังเก็บนะครับรังเก็บนี่รังเก็บ สายเอ็น สายเอ็นแล้วก็มีขายครับผม สายเอ็น อ่าโอเค ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด คือถ้าทางโทรศัพท์มันจะติดยากนิดนึงครับผม คือผมแนะนำสอบถามทางไลน์ครับผม สอบถามทางไลน์ทักมาว่าขอดูตัวอย่างนกอีลุ่ม แล้วก็ผมจะส่งตัวอย่างไปให้ดูแล้วก็ค่อยไปเลือกเอา อันนี้ถามเฉยๆไม่ว่ากันครับผม แล้วก็ค่อย ค่อยไปเลือกเองว่าค่อยตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ ก็สอบถามในไลน์จะสะดวกกว่า ผมส่งรูปพร้อมราคาไปเลย อ่า โอเคครับผม ใครสนใจก็ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรผมเลยครับผม สอบถามในไลน์แล้วก็ผมส่งตัวอย่างในไลน์ครับผม โอเคครับผม